Packing เรียบร้อย พร้อมที่จะส่ง นะครับ หลังจากที่ เรา packing สำเร็จแล้ว เราต้องมีการส่งมอบ ลูกค้า จะใช้ประตูนี้ การผลิต ทางเข้า packing ออกประตูหลัง นะครับ คือไม่ย้อนกลับหาสายการผลิต ปัจจุบัน โปรตีนอะมิโน อาร์ ดี สองห้าหนึ่ง มีการโปรโมชั่นในช่วงนี้ ถ้าครบจำนวนแล้วจะมีการหยุดโปรโมชั่น ช่วงนี้มีการโปรโมชั่นอย่าง จุใจ คือ โปรใช้ได้ ขายดี หกขวดแถมสี่ขวด เห็นไหมครับท่านผู้ชม ไม่เคยมีโปร ที่ ลด กระหน่ำขนาดนี้ ช่วงนี้ รีบสั่งจองโปรตีนอะมิโน อาร์ ดี สองห้าหนึ่ง หกแถมสี่ ฟรีจัดส่ง สนใจติดต่อ ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด เก้า ห้า เก้า สอง สี่ สี่ หรือ ไอ ดี ไลน์ อาร์ ดี สองห้าหนึ่ง อีกครั้งหนึ่ง ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด เก้า ห้า เก้า สอง สี่ สี่ ไอ ดี ไลน์ อาร์ ดี สองห้าหนึ่ง อย่าลืมนะครับ R เล็ก D เล็ก สองห้าห้าหนึ่ง หรือเว็บไซต์ดรกรสุขเกษม โปรจะหมดเขต เมื่อครบจำนวนแล้ว เราจะหยุดโปร เพราะฉะนั้น รีบสั่งจองเข้ามา ปัจจุบันนี้ แพ็ค ส่ง ทุกวัน มีผู้สนใจ และมี การใช้มาอย่างยาวนานไม่ต่ำกว่า สิบ ปี เกษตรกรรู้จักโปรตีนอะมิโน อาร์ ดี สองห้าหนึ่ง กันอย่างแพร่หลาย ทั่วประเทศ ได้มีการรับรู้ข่าวสารไปถึง เขาก็จะสั่งเข้ามา มี เกษตรกร โทรศัพท์มาบอก หา ยาก นะครับ หามานานแล้ว ไม่รู้หายไปไหน แต่วันนี้ก็ในที่สุดก็เจอ นะครับ ในสื่อ ใน TikTok ใน Facebook หรือใน YouTube นะครับ และ ร้านค้าที่เคยจำหน่ายโปรตีนอะมิโน อาร์ ดี สองห้าหนึ่ง ติดตามมา ตามหามาเป็นสิบปีนะครับ เคยนำไปใช้ในนาข้าว ย่อยสลายต่อสั่งฟาง